มาถึงนักแสดงสาวคนนี้กันบ้างสำหรับสาวมิ้นท์ชาลิดาที่กำลังถูกจับตามองอยู่ค่ะว่าจะใช่ว่าที่สะใภ้คนเล็กแห่งโบนันซ่าตามรอยสาวแอปทักษะออนไปหรือเปล่าเพราะล่าสุดวันเกิดของหนุ่มคนสนิทอย่างหนุ่มภูผาเตชะนรงค์ทายาทคนเล็กของโบนันซ่าเห็นว่าสาวมิ้นท์อัพรูปคู่กันลงอินสตาแกรมซะด้วยตกลงว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงไปฟังจากปากสาวมิ้นท์กันเลยค่ะ
กับพี่ภูผาก็อย่างที่บอกค่ะ ก็ตอนนี้ยังให้ความเป็นเพื่อนแบบเพื่อนรุ่นพี่อยู่
เป็นเพื่อนที่สนิทสุดหรือเปล่าคะ
ก็ไม่สนิทที่สุดค่ะ พอดีว่ามินก็แบบมีเพื่อนหลายกลุ่ม
หลายๆคนเล็งว่ามิ้นจะเป็นสะใภ้เล็กของโบนันซ่า
<laughs> ตอนนี้หนูยังเพิ่งอายุ 19 ค่ะ ก็ยังไม่อยากคิดถึงตรงนั้นเนาะก็คิดในความเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่า ถามพี่ภูผาเป็นผู้ชายในสเปคไหมก็ยังไม่ใช่ทีเดียวค่ะ เพราะมินชอบคนที่แบบค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากกว่าด้วย
อันนี้ห่างกันเท่าไหร่คะ
3 ปีค่ะ แต่พี่เขาแบบยังติดความเป็นเด็กตลกตลกอะไรอยู่
เห็นรูปไปร่วมงานวันเกิด
วันเกิดภูผาค่ะ
ไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดค่ะ ปีนี้ยังไม่ได้จัดอะไรเลย อันนั้นคือรูปนานแล้วที่เคยถ่ายด้วยกัน แล้วพอดีว่าวันเกิดพี่เขามินก็เลยขึ้นอินสตาแกรมอวยพร